เทคนิคให้คนกลับมาซื้อซ้ำเนี่ยใครที่ทำการซื้อซ้ำไม่เป็นน่ะร้านนั้นเตรียมเจ๊งไปได้เลยเจ้า Line OA ก็ทำการหลอนหรือการซื้อซ้ำที่ไม่เคยซื้อมาก่อนให้กลับมาซื้อแล้วที่โหดไปกว่านั้นบางคนน่ะเคยบล็อกไปแล้วแล้วไปล่าเขาตามกลับมาดูให้มาเห็นโฆษณาก็ยังทำได้นะคะตัวนี้ ยุคสมัยที่ค่าโฆษณาในทุกๆที่คือแพงแล้วหลายคนไม่รู้มาก่อนว่าจริงๆอ่ะเจ้า Line OA ก็ทำการหลอนหรือการซื้อซ้ำได้เช่นกันไอเมนูตัวนี้มันเพิ่งเพิ่มเข้ามาเลยแล้ว Line จะเก็บข้อมูลไว้หมดนะว่าใครเปิดอ่านแล้วไม่กดซื้อใครเห็นเฉยๆแต่ไม่กดอ่านคือมันดักได้หมดเราสามารถเอาลูกค้าในแต่ละขั้นน่ะมายิง message เฉพาะตัวบางอย่างให้เขาว่าหลอนจนกลับมาซื้อซ้ำได้ซึ่งแพลตฟอร์มหลายๆที่ก็ยังทำไม่ได้นะคะณวันนี้เนี่ย Line เนี่ยมาพร้อมแชทแล้วก็มาพร้อมเครื่องมือดักเก็บข้อมูลเครื่องมือการทำสต็อกแล้วก็การยิงโฆษณาทุกอย่างจบในแอปเดียวนะคะจึงทำให้การขายของผ่าน Line OA เนี่ยตัวผู้ประกอบการเองเนี่ยก็สามารถ manage ทุกอย่างได้ภายในบัญชีของตัวเองไม่ต้องเสียค่าคอมเหมือนกับการที่ไปโพสต์ลงบนเว็บ e-commerce อื่นๆทุกอย่างเนี่ยเรา full ownership รวมไปถึงข้อมูลหลังบ้านมาเล่นได้ไม่อั้นค่ะมีคำกล่าวที่ว่าอะไรก็ตามที่ผ่านเข้ามาใน LINE เนี่ยมักจะไม่รอดแน่นอนว่าคนที่อยู่บน LINE เนี่ยจะย่อมมีคุณภาพมากกว่าเพราะว่าเขามีความตั้งใจที่จะอยาก connect กับเราแล้วอีกส่วนหนึ่งค่ะด้วยตัวระบบของ LINE เองที่มันออกแบบมาให้การ broadcast เนี่ยมันเห็น 100% มันก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงค่ะว่าถึงแม้ว่ามีคนที่ follow เราอยู่นิดเดียวแต่เวลาการส่งข่าวสารด้วยการ broadcast กระจายออกไปแต่ละครั้งอ่ะการมองเห็นก็จะเพิ่มนะคะคือมากกว่าทุกที่เลยตรงนี้เนี่ยจึงเป็นจุดแข็งที่ได้เปรียบมากๆของการใช้ LINE ในการทำการตลาดแม้มีจำนวนน้อยกว่าแต่ก็สิ่งที่ได้กลับมาเป็นการติดต่อและยอดขายอ่ะมันเน้นๆมากกว่าค่ะ สิ่งแรกที่ต้องเตรียมจริงๆอ่ะไม่ใช่เงินที่จำนวนมากเลยอย่างตัวเลขที่ต่ำสุดก็คือ400กว่าบาทในการซื้อชื่อร้านอ่ะส่วนหลังจากนั้นเนี่ยในการเพิ่มเพื่อนหรือคุณอาจจะเป็นซื้อโฆษณาก็ได้เริ่มต้นที่วันละแค่100บาทเท่านั้นเองยิงไปหาคนไทยกว่า47ล้านคนทั่วประเทศอ่ะเดือนนึงก็เท่าไหร่ล่ะ 3,000 บาทต่อเดือนนะคะเพียงเท่านี้ก็เรียกได้ว่าเริ่มใช้ LINE ในการโปรโมทได้แบบมืออาชีพมากขึ้นแล้วค่ะ เรียกได้ว่าไม่เริ่มเรียนตอนนี้จะเริ่มตอนไหนคะเริ่มช้าคู่แข่งก็มาลงโฆษณากันหมดแล้วทุกคนก็ทำเป็นกันหมดแล้วนะคะแล้วตอนนี้เนี่ยหลายๆอย่างของ LINE ก็ยังเปิดให้ใช้ฟรีนะคะรู้ขนาดนี้แล้วเนี่ยไม่อยากให้ลังเลเลยนะคะมุกเนี่ยรอที่จะเจอทุกคนแล้วก็อยากที่จะปล่อยพลังให้เต็มที่นะคะก็มาเจอกับมุกได้ค่ะที่ FutureSkill ค่ะ